เรามาดูกันนะครับว่าสินค้าราคาถูกที่ทะลักจากประเทศจีนเข้าสู่ประเทศไทยนั้นส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยอย่างไรและเราจะรับมือได้อย่างไรนะครับในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับการนำเข้าสินค้าจากจีนที่มีราคาถูกได้สร้างผลกระทบต่ออุตสาหกรรมไทยอย่างรุนแรงนะครับโดยเฉพาะในปีที่ผ่านมานะครับมีรายงานว่ามีโรงงานไทยเกือบ 2,000 แห่งและ SME ไทยจำนวนมากนะครับต้องปิดตัวลงเนื่องจากไม่สามารถแข่งขันกับสินค้าที่ราคาถูกจากจีนได้นะครับสาเหตุที่ทำให้สินค้าของจีนนั้นมีราคาถูกกว่าไม่ใช่เพียงแค่ต้นทุนของการผลิตที่ต่ำนะครับแต่ยังรวมถึงการสนับสนุนต่อของรัฐบาลจีนในการส่งเสริมการส่งออกไปยังประเทศอื่นๆด้วยนะครับเรามาดูผลกระทบต่ออุตสาหกรรมไทยนะครับอย่างแรกก็คือการปิดตัวลงของโรงงานแล้วก็ SME นะครับโรงงานและ SME หลายแห่งในประเทศไทยนะครับไม่สามารถแข่งขันกับสินค้าจีนได้ทั้งในเรื่องของราคาคุณภาพสินค้าซึ่งส่งผลให้จะต้องปิดตัวลงนะครับการปิดตัวลงนั้นไม่ได้เพียงกระทบต่อเศรษฐกิจเท่านั้นแต่ยังกระทบต่ออัตราการจ้างงานและชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในประเทศไทยนั่นเองอย่างที่2การลดลงของตลาดในประเทศนะครับสินค้าจากจีนที่มีราคาถูกนั้นทำให้ผู้บริโภคหันไปซื้อสินค้านำเข้าจากจีนมามากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้ไม่ใช่สิ่งที่ผิดแต่ส่งผลให้ตลาดในประเทศสำหรับ ผลิตสินค้าภายในประเทศนั้นลดลงนะครับ ส่วนแนวทางการแก้ปัญหานะครับเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างอันดับแรกนะครับก็คือการพัฒนาและเพิ่มศักยภาพในการผลิตของประเทศไทยนะครับโรงงานและ SME ไทยนะครับควรหันเข้ามาดูว่าเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมอะไรบ้างที่ใช้ในการผลิตจะช่วยส่งเสริมให้ประสิทธิภาพที่มากขึ้นแล้วก็ลดต้นทุนให้ลดลงนะครับการปรับปรุงการผลิตนั้นรวมถึงการบริหารการจัดการที่ดีจะช่วยเพิ่มโอกาสแล้วก็พัฒนาคุณภาพของสินค้าไทยในการแข่งขันในตลาดนี้ได้นะครับอย่างที่2การสร้างความร่วมมือแล้วก็เครือข่ายในธุรกิจนะครับ การร่วมมือกันระหว่างตัวโรงงานเองแล้วก็ SME ในประเทศไทยนะครับจะช่วยสร้างเครือข่ายธุรกิจที่มีความเข้มแข็งแล้วก็สามารถช่วยเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันในตลาดนี้อย่างยั่งยืนได้ครับการสร้างความร่วมมือระหว่างองค์กรต่างประเทศเช่นกันนะครับก็จะช่วยเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้และก็หาความรู้ใหม่ๆเข้ามาในการช่วยพัฒนาศักยภาพของการผลิตของคนไทยนั่นเองอย่างที่3การส่งเสริมและการสนับสนุนของรัฐบาลนะครับรัฐบาลควรมีนโยบายสนับสนุนและก็ส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรมไทยเช่นการลดภาษีการใช้สิทธิประโยชน์ในการลงทุนรวมถึงการส่งเสริมการวิจัยและการพัฒนานะครับการให้การศึกษานะครับด้านการจัดการธุรกิจรวมถึงการตลาดให้กับผู้ประกอบการนะครับจะเป็นการเพิ่มโอกาสให้สามารถแข่งขันในประเทศนี้ได้ครับส่วนอันดับถัดมาก็คือการสร้างแบรนด์และก็ตลาด การสร้างแบรนด์ที่มีความน่าเชื่อถือและมีคุณภาพนะครับจะช่วยส่งเสริมให้สามารถเข้ามาแข่งขันกับสินค้าประเทศจีนที่มี ต้นทุนที่ถูกนะครับ การใช้การตลาดที่มีประสิทธิภาพนะครับ เช่นการตลาดออนไลน์หรือถึงการใช้โซเชียลมีเดียนะครับ จะช่วยจัดโปรโมชั่น แล้วก็ช่วยเพิ่มโอกาสให้ผู้คนเข้ามาซื้อขาย แล้วก็การได้รับการยอมรับของผู้บริโภคนั่นเอง การเผชิญกับสินค้าราคาถูกจากจีนนะครับ เป็นหนึ่งในความท้าทายใหญ่สำหรับอุตสาหกรรมไทยนะครับ แต่ด้วยการพัฒนาและปรับตัวอย่างเหมาะสมนะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอุตสาหกรรมของประเทศไทยจะได้รับความร่วมมือแล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปได้นะครับ สนับสนุนโดยชีวิตตา